เราเป็นเพียงสถานที่ก็ถ้าขาดตกบกพร่องที่เราจะได้ใช้ร่วมกันกันอีกในอนาคตก็ยินดีที่จะให้
กับผมนายเพิ่มพูนพรหมเพชรศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ วิทยาลัยสารพัดช่าง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานทางการศึกษาและสถานข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ 2 หลักสูตรได้แก่ 1. หลักสูตร โดยสามารถยื่นคำร้องและขอใช้ผู้บริหารคณาจารย์ศึกษานิเทศครูบุคลากรโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ 5 หลายครั้งและใช้สถานที่ในการ จัดพิธีบรรจุคณะกรรมการคณะทำงานรวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทำรูปแบบและแนวทางพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง
เราเคยเห็นในทีวี ว่าประเทศจีนญี่ปุ่น
ผนึกกำลังความร่วมมือทางด้านการศึกษาในครั้งนี้นะคะนำ มอบโล่ประกาศเกียรติคุณจากท่านประธานในพิธีค่ะท่านจารึก
เป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งของวงการการศึกษาที่สำคัญเกิดขึ้นใน
วิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์นะคะวันนี้ได้รับความร่วมมือค่ะกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผมโดยที่ผู้ลงนามทั้ง7ท่านนะครับจะได้ทำการ
ด้านของการศึกษาค่ะและจากนี้นะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะท่านจะได้เห็นความสำคัญว่าเพื่อการมีงานทำของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งจะได้อาศัยนะคะเวทีความต้องการของประเทศและสอดคล้องกับบริบทนะคะทางการศึกษาของจังหวัดทางวิชาการร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ
อย่างของท่านแล้วนะครับ สิ่งแรกที่อยากจะเรียนให้ท่านทราบก่อนก็คือว่า
เพราะเราต้องการให้เด็กวันนี้นะครับที่จะต้องไปเป็นบัณฑิตในวันหน้านั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่มีแต่วิชาความรู้ที่เป็นตัวเนื้อหาสาระเป็นทฤษฎี มันจะต้องไปร่ำเรียนถึงการปฏิบัติอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะว่าสมมตินะฮะไปเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการรายใหญ่เจ้าของโรงงานธุรกิจนะครับเจ้าของอุตสาหกรรมเนี่ยส่งนักเรียนไปเรียนนะครับมีหน่วยกิตจำนวนเท่านี้เท่านี้เวลาเท่านี้เท่านี้แต่ในขณะเดียวกันนั้นตอนช่วงที่เรียนอยู่เนี่ยนะครับ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยใช่ไหมครับมีค่าตอบแทนให้เป็นรายชั่วโมงด้วยชั่วโมงเท่าไหร่กี่บาทกี่สตางค์ก็ว่ากันไปนะครับบางโรงงานนะครับและบางที่ที่เขาเคยทำกันมาเนี่ยบางที่เนี่ยถึงกับจัดที่พักให้ด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น มีงานทำ มีงานทำแล้วมีเงินอีกต่างหากนะฮะได้เงินค่าตอบแทนไปด้วยเป็นเบี้ยเลี้ยงไปนะครับแต่พอกบจบครบอะไรหมดมีวุฒิมีงานมีเงินมีวุฒินะครับครบถ้วนเลยแล้วก็ระยะเวลามันจะหายไป1ปีหายไป1ปีเนี่ยผู้ปกครอง happy นะฮะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันหายตามไปด้วย นอกจากค่าใช้จ่ายมันหายตามไปด้วยแล้วนั้นเนี่ยนักเรียนยังมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้ด้วยซ้ำมีหนำสมมุติถ้าเกิดว่านะครับในระหว่างที่เรียนอยู่นั้นเนี่ยฉายแววอะไรของตัวเองออกมาหรือได้รับทักษะอะไรเพิ่มเติมไปฝึกฝนตัวเองขึ้นมาอะไรขึ้นมามันต่อยอดได้ โรงงานพวกนี้ถ้าเขาได้มีบุคลากรที่ดีเขาหยิบของเขาไว้ต่อแน่เขาส่งไปเรียนต่อ โครงการลักษณะนี้เคยมีการทำมาพอสมควรนะครับผมเคยเห็นมาว่าบางโรงงานเนี่ยรับเด็กแบบนี้ไปนะครับไปทำงานในโรงงานพอเห็นมีแววบ้างอะไรบ้างปั้นจนกระทั่งเรียนจบจบปุ๊บส่งเรียนต่อส่งเรียนต่ออย่างโรงงานญี่ปุ่นส่งไปญี่ปุ่นเลยนะครับกลับมาก็มารับตำแหน่งใหญ่เลยเงินเดือนสูงขึ้นอีกนี่คือการเชื่อมโยงนะครับ ทางการศึกษาเพื่อพัฒนาไปถึงประชาชนในพื้นที่จริงๆเป็นการศึกษาแบบใหม่อย่างแท้จริงนะครับที่ว่าเราไม่ได้ศึกษาหาแต่ความรู้เราไม่ได้ก็งานศึกษาไปว่านะครับได้ปริญญาบัตรแต่เราต้องการศึกษาว่าเราจะต้องอยู่ได้ในโลกแห่งความเป็นจริงมีงานมีเงินมีอาชีพที่ยั่งยืนครับ